เรากำลังมาทำความเข้าใจเรื่องกรรมและหลุดจากกรรมให้ได้พระองค์บอกนิธานะสัมภวะแห่งกรรมเหตุเป็นแดนเกิดของกรรมคือผัสสะจิตเข้าไปกระทบรับรู้ขันทั้งสี่ขันใดขันหนึ่งกรรมเกิดแล้วกรรมมนิโรธความดับแห่งกรรมมีเพราะผัสสะดับพอผัสสะดับ เราคิดเนี่ยปุ๊บกรรมเกิดคิดแล้วความคิดดับไหมดับความคิดไม่ได้อยู่ตลอดเรื่องเดียวเดี๋ยวก็เปลี่ยนเดี๋ยวก็เปลี่ยนคิดเรื่องหนึ่งก็กรรมเรื่องนึงเกิดจบดับคิดเรื่องใหม่กรรมมาใหม่เกิดอีกแล้วกุศลบ้างอกุศลบ้าน,าน,านเดี๋ยวมาเกิดรู้ลมอีกแล้วเห็นไหมเหตุเกิดของกรรมคือผัสสะ กรรมมนิโรธเหตุดับของกรรมคือผัสสะและกรรมคือตัวเจตนาเจตนาคือกรรมเวมัตาตาแห่งกรรมความมีประมาณต่างๆของกรรมกรรมที่ทําให้สัตว์ไปเกิดในนรกกําเนิดเดรัจฉานเปลตดวิสัยมนุษย์โลกเทวโลกมี ภิขูทั้งหลายกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบนิธานะสัมภะแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบเวมัตตาแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบวิบากแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบกรรมนิโรธเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบกรรมนิโรธคามินีปฏิปทาเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ คำที่เรากล่าวแล้วดังนี้นั้นเราอาศัยอะไรกล่าวเล่าพิกุทั้งหลายเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมเพราะว่าบุคคลเจตนาแล้วย่อมกระทำซึ่งกรรมด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจพิกุทั้งหลายนิธานะสัมภะแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่าพิกุทั้งหลายนิธานะสัมภะ คือเหตุเป็นแดนเกิดพร้อมแห่งกรรมทั้งหลายคือผัสสะพิกุทั้งหลายเวมัตตาแห่งกรรมทั ah ้งหลายเป็นอย่างไรเล่าพิขุทั้งหลายกรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในนรกมีอยู่กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในกำเนิดเดรัจฉานมีอยู่กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในเปรตวิสัยมีอยู่กรรมที่ทำสัตว ให้เสวยเวทนาในมนุษย์โลกมีอยู่กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในเทวโลกมีอยู่พิกุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าเวมตตาคือความมีประมาณต่างๆแห่งกรรมทั้งหลายพิกุทั้งหลายวิบากแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่าพิกุทั้งหลายเรากล่าววิบากแห่งกรรมทั้งหลายว่ามีอยู่สามอย่าง คือวิบากในทิฏฐธรรมคือปัจจุบันหรือว่าวิบากในอุปป,ปัปช,ชะคือในเวลาต่อมาหรือว่าวิบากในอัปปะปริยายะคือในเวลาต่อมาอีกพิกุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าวิบากแห่งกรรมทั้งหลายพิกุทั้งหลายกรรมนิโรธเป็นอย่างไรเล่าพิกุทั้งหลาย ความดับแห่งกรรมย่อมมีเพราะความดับแห่งผัสสะอริยะอัดถังคิกมักนี้นั่นเองเป็นกรรม,มนิโรธคามินีปฏิปทาคือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรมได้แก่สิ่งเหล่านี้คือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากรรมตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะ สัมมาสติสัมมาสมาธิพิกุทั้งหลายเมื่อใดอริยสาวกย่อมรู้ชัดซึ่งกรรมอย่างนี้รู้ชัดซึ่งนิธานะสัมภวะแห่งกรรมอย่างนี้รู้ชัดซึ่งเวมะตาแห่งกรรมอย่างนี้รู้ชัดซึ่งวิบากแห่งกรรมอย่างนี้รู้ชัดซึ่งกรรมนิโรธอย่างนี้รู้ชัด ซึ่งกรรม,มนิโรธคามินีปฏิปทาอย่างนี้อริยสาวกนั้นย่อมรู้ชัดซึ่งพรมจรรย์น,นี้ว่าเป็นเครื่องเจาะแทงกิเลสเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งกรรมภิกขุทั้งหลายข้อที่เรากล่าวแล้วว่ากรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบนิธานะสัมภวะแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบเวมัตตาแห่งกรรม เป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบวิบากแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบกรรมนิโรธเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบกรรมนิโรธคามินีปฏิปทาเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบดังนี้นั้นเราอาศัยความข้อนี้กล่าวแล้ว